Nino Channel โอเคครับก็ คือนะเขาเรียกไงอะคลิปที่ผมอัดไว้ตอนผมเดินทางหาเนี่ยมันหายนะก็คือเลยไม่ได้เห็นแต่ว่า ก็จงรู้ที่ผมจะบอกไว้ว่ามันไม่เจอต้องเราเลยผมเลยต้องเปลี่ยนแบบเนาะคือมันไม่เจอจริงๆนะคือว่าโอ้โหหาไปแบบ นานมากนะครับผมไม่ต้องเขาเรียกไงสร้างแบบใหม่นะเพราะว่า ไม่ไหวจริงๆ โอเคก็ก็ไม่ต้องมาเรียงตัวเหมือนคราวก่อนๆแล้วเนาะเปิดเลยนะ
มันเกิดบนต้นไม้เนี่ยนะโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
เออ ก็เรามาอยู่อันนี้แล้วแบบนี้แบบนี้แล้วแบบก็ก็ มา
วิ ลงจากต้นไม้ยังไงไม่ให้เสียเลือด สมสมบูรณ์
ไปทุกคนตัดไม้แล้วเดี๋ยวพี่เออคุณเออเขาไป เอาจานไปเก็บเนาะ ก็เดี๋ยวรอก่อน
เลี้ยงลูกครับ
ไปเลยครับมาม่าตัดไม้เลยหน้าที่ของมาม่านะครับผมอาจจะเรียกพี่ว่ามาม่าในบางช่วงนะฮะอะไรนะ
คลิปเลยไม่เหรอ เปิดคลิปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้เปิดตั้งนานผมไม่รู้เลย
เพิ่งเปิดเมื่อกี้แหละตอนตอนนี้ที่บอกว่าไม่ไม่ทำไม่ไม่เลี้ยงหน้าแล้ว
แล้วต้นไม้ไม่แตกวะ
ก็เรา บักว่า
เอ้า
เราไม่พูดต้องวิ่งมากเลยนะเราจัดเลยนะครับเราเสียเวลามาเยอะแล้ว
เอาไอ้โน่นตีต้นไม้ไม่ได้เอ้าเอ้าเพิ่งแตกเอ้า
ในกากก็ว่า
อะไรวะ แบบนี้
อาถรรพ์นะ
ทำไม่ได้เดี๋ยวมันก็แตกเหมือนนี้ใช่ไหมนี่ตัดต้นไม้แบบที่แบบซาวารุโตะอะ หยุดเวลาเอาดีไงนี่ไงเอาโอ้ต้นไม้มันร่วงเพียบเลยเอ้า
อุ้ยเจอ
มันเวลาเวลาของผมนะคือหยุดเวลา
แต่มันไม่หยุดผมไง
มันหยุดต้นไม้ไง
ไม่หยุดผม
ดูดิตีไฟไม่แตกเลย
มันหยุดต้นไม้
คอยดูเอานี่มันแตกแล้วเอา
โอ้ นี่กลางเลยนี่กลางเลยทุกคน
โอ้ยไม่กล้าปิงนี่ทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย
ถ้าเสียงเขาเบาก็เดี๋ยวลดเพิ่มเสียงในคลิปแบบดังอัลติเมทแบบ
ปิง
ปิดไปเลย
ปิงห้าล้าน
โอ้ย
เฮ้ยกลับมาเป็นปกติแล้ว
เยอะมากไปต่อต่อไปไป
แป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะคะผมชงชงข้าวให้ลูกอยู่ครับ
อ่าสกายสุก้าลองสุก้าสไลเดอร์
เอ้านึกว่าปั๊บโอ้โหหมูวิ่งเดินติดหินนี่เอง
น้องไรเดอร์นะคะน้อง น้องสกายนะคะหรือชื่อในวงเพื่อนก็น้อง
เออ อ่า กดผิด เอาต่อครับต่อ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 
ไม้มันต้องลงข้างล่างด้วย
แล้ว ใครมีเสียงรบกวนแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรก็
เฮ้ยเอ้ยฉากตรงนี้มันคุ้นๆว่ะเหมือนฉากตัดต้นไม้แต่ก่อนเลย
หรือว่า ถ้าได้ไปอยู่ข้างบนเนาะนี่ก็ เป็นเวลาห้าทุ่มเกือบครึ่งอะไรเมื่อกี้พูดเลย เออใจเย็นใจเย็น
ฉากตัดต้นไม้แต่ก่อนไง
อ่า ภาพเก่าๆ
สถานที่มันคุ้นๆ
เออ งั้นเราเริ่มบ้านทำเลตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยถงต้นไม้ทีหลัง เพียวครับคุณเพียวคราวนี้ถ้าคุณจะถงถังกับถังต้นไม้คุณเอาดีๆๆนะเอาให้หมดนะเอาให้เกลี้ยงนะ ไม่อยากว่าเหมือนคราวก่อนนะ
อีตาใคร
เหลือนิดๆหน่อยๆไม่เอานะ
เหลือมาคันตาอะอะไรนะ
มาแล้ว มันคันตามากๆเลย
เขาไม่ได้ขาดถูก
อะไรคันเป้า
มันมันคัน
ได้ยินว่าคันเป้า
คิดอะไรเนี่ย
โอ้โหไม้แม่งหล่นเพียบเลย
ไม่เยอะเท่าไอตอนทุบภูเขา
เฮ้อ นี่นี่ไง ไปโอ้ไม้กระเด็นมาโคตรไกล ไม้แม่งกระเด็นลงบนลงน้ำเลยอะ
ให้พี่ช่วยตัดตรงนี้หน่อย
ไม่นะขอเก็บไม้แบบ ฝรั่งบ้าชอบซาดิส
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ออกอากาศไม่ได้
ตัด
ข้าวไอ้ข้าวก่อนก็
ตู่ไหน มันเล่นอะไร
ตู่ภพธรที่เป็นนักแสดง
ไปดูได้นะครับ คลิปคลิปคลิปอะไรคลิปพีไฟพีสองนะครับวุ่นวายมากเลยนะครับครับไปดูได้นะครับคลิปพีไฟพีสองครับไปดูได้นะครับมันสนุกแน่นอนนะครับ
ตายอีตู่นั่นคลิปเลยทำเขียน
มังกี้
ปั๊มกินในสัตว์ฟักทองอ่ะรู้จักเปล่า
โอ้
ฝากหาไฟล์นะ วันนี้เราไม่ได้หา
เอาขวานจามหมูป่าดิ
เอามันจะตีหมูอ่ะเอาไม่ใช่มันจะตีเรา
เออ
มันจะตีหมู
ไม่ วันเนี้ย
ก่อนพี่โน่เขาหายไปไหนก็ไม่รู้เขาทิ้งเราไว้ในความมืด
นี่ ไล่ตีอยู่ได้ไล่ตีอยู่ได้เป็น
คือฝากหาไฟล์ด้วยนะสิบห้าไฟล์
เป็นอะไร
หาสิบห้าไฟล์นะ
อะไรเป็นอะไร
หาหน่อยฝากด้วย เราจะสร้างบ้าน
มีอยู่ห้าอันน่ะ
หาหาครบ
เฮ้ย ท้องเสีย
ขี้ขี้
ขี้ออกมาแล้ว โอ้ย อือ อือหือ
อะไรก็ได้
ไม่เจอไฟไม่เจอไฟ
คือขี้แทนตอนนี้ก็คือขี้เก็บขี้
หาไฟไม่เจอ แล้วกูก็หาทางขึ้นไม่เจอด้วยตอนนี้มันมืดและน่ากลัวมากๆเลย
มืดแล้วเหรอ งั้นกลับบ้านมาเลย
มืดแล้วไง
ตามมากลับมามาเห็นนี่นี่นี่เขียวเขียวที่อยู่ไกลๆไหม นั่นแหละ หลายรอบแล้ว
กูต้องฝากคนป่าแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ต่ออะไรไปหามึง
ฟัง อี เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ฆ่าแม่งดิ
เฮ้ยเจอเจอฝ้ายฝ้ายสีแดง
ฮะ
มันคือลูกอะไรอะผลไม้ยาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครตีก้นกู
ผลไม้ยางขาว what the fuck
อันใหม่เหรอ
หยางหยางไอสัตว์หยาง
อะไรคือเอากลับมากลับมา
เหรอ
ขอดูหน่อยผลไม้ยางขาวไม่เคยเห็น
เออจะไป
ไม่คุ้นเลย
หยางไอสัตว์บอกว่าหยาง
อ่าอย่างอย่างขาว
ผลผลไม้ของลูฟี่ผลยางขาว
ไอ้โน่ ลงทางไหนอ่ะไอ้โน่
นี่ทางลง
ยางทุกคน
ไหนอ่ะ
ผมเจอผลยางครับ
แม่งเล่นจุดพลุจุดอะไรกันเต็มเลย อ๋อ
เออจริง
อ๋อไอ้ผลยางนั่น
มามาเอาเนี่ย
อ๋อไม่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 เป็นไรรู้รู้รู้อ่าอันนี้รู้ละมันเป็น มันจะเป็นอาหารเนาะฟื้นฟูพี
ไอ้นี่นี่ทำบ้านแบบเดิม
เออดิ
เออ
คือใครมันมันเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วใครมันเข้ามาแล้วใครมันเข้ามาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอามันยิบขวาน
มาเลยเนี่ย
ใครมันเข้ามา คืออาจจะไม่ได้ entertain เหมือนคราวก่อนเพราะว่า คือผมก็เหนื่อยล้ากันมากนะครับคุณนะครับกล่อง
คือตอนนี้รำคาญมากเว้ยเพราะแบบ
คน ทุกคน
เสียงประทงเสียงประทัดเสียงนู่นนี่นั่น
จริง
คือกูไม่ได้เป็นคนอารมณ์สุนทรีกับการเล่นอะไรพวกนี้เท่าไหร่ไง
เฮ้ยเอาเอา
มันแบบ
เอาขวานมาหน่อยเอาขวานมา
บันหนึ่ง
ปิดปิดปิดหน้าต่างก่อนรำคาญ
ปึ๊บปึ๊บ
ขวานมาหน่อย
บันหนึ่งนะครับให้เยอะๆเลยเอาไปซะ
เฮ้ยไอ้โน่ซอมบี้ซอมบี้เตี้ยมา
ไม่เตี้ย
เอาเอาทำไมมันต้องตีตุ๊กก่อนวะเอาซอมบี้เตี้ยเอา
เข้ามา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 
เอาซอมบี้เอาเฮ้ยทำไมมันโกรธแค้น
เข้ามานะ เออเดี๋ยวครับให้นะ
โกรธแค้นอะไรกูวะแม่งเฮ้ยซอมบี้เตี้ยมาอีกแล้วเอ้ยมันใหญ่อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่
ไม่ส่งเตี้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ฆ่ามันอ่านี่เอาเอาอาวุธไปไอ้เอ้ยเอาไปเอ้ยเอ้ย
เอาเนื้อไปทำไมวะ
อยู่ไหนอะ
ได้ยังใครเมื่อกี้ใครได้ไปอ่ะเอาไปไอ้เพียว
ได้แล้วได้แล้ว
เพียวไปเพียว
ไปดิ
ชอบว่ะซอมบี้เตี้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เอาใหญ่มาไงอ่ะเอา
ไอ้เพียวมานี่เพียวมานี่เพียวเพียวมาเอายายมาเอายาย
ไป
เอากู
เพียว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 ไปไหนเพียวมานี่ก่อนมาเอามาเอามาเอาขวาน
ใหญ่กู
เอาหลบทางดิเอาเฮ้ย
เอาขวานก่อนเอาขวานก่อนยิงไปเร็ว บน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 น่ะบน บนบน
บนเอ้าเอ้าบนอะไรบนไรอ๋อข้างบน
บน บนนั่น เฮ้ยเดี๋ยวนี้ ก็อาจจะไม่
ไปตามล่าซอมบี้เตียกันมามะ
อันนี้ก็คลิปอาจจะยาวๆหน่อยนะ
เอ้ยคืออะไรอ่ะบางบางเอ้ย
อ่ะงั้นจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่ากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผิดพลาดประการใดผมพูดคำหยาบหรืออะไรหรือให้ข้อมูลตกหล่นผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ววันนี้ผมกับเพื่อนๆสองคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ย ไอโน่ เจอหมูป่าขี่หมาป่า
อุ้ยจบคลิปก่อนใจเย็น
ไอตอนนี้ อี พี อี พี อะไร
อ่ะก็
ไอตอนนี้ อี พี อะไร
สวัสดีครับอันนี้ อี พี หนึ่ง ไปวน
อี พี
โน่
สด
หนึ่งอี พี สองเจอกันครับทุกคน
โน่
ครับ
รีบมา
อี พีสองเจอกันครับทุกคนตอนนี้ไม่
ไป
ออกมาดูนี่ด
วุ่นวายชิบเป่ง
ิ
วุ่นวายมากเลยครับ